สวัสดีจ้า มีรายการเป็นของตัวเองแล้ววันนี้นิวบินิมาพร้อมรายการใหม่แกะกล่องที่มีชื่อว่า New Top สิบ นั่นเอง ซึ่งรายการนี้เราจะพาทุกคนไปจัดอันดับอสังหาบ้านคอนโด หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสังหา ซึ่งเราเนี่ยจะจัด สิบ อันดับแบบจุกๆ ไปเลยแบบสั้นๆ ไม่ยืดเยื้อ และจะขอประเดิมกันที่เกษตรนั่นเองจ้า ซึ่งเกษตรเนี่ย CondoNewb ว่ามีคลิปเยอะมากประมาณแบบหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคลิปสามารถไป search กันได้ แล้วเราก็จะมาเกษตรกันอีกเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนเกษตร และวันนี้เราจะมาในหัวข้อ สิบ อันดับคอนโดเกษตร ขวัญใจนิอันเดเรส ซึ่งเราขอบอกไว้ก่อนว่าการจับอันดับทั้งหมดในรายการของเราเนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นของทีมงานเท่านั้นไม่ดราม่านะจ๊ะแม่ อ่ะมาเริ่มกันที่อันดับ สิบ กันเลยกับแลนด์มาร์คเกษตร ทุ่งสองห้องสเตชันจ้า ซึ่งโครงการนี้เขาเป็นของไซมิดแอสเซทนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ที่เส้นวิภาวดี แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคอนโดหรูละกัน มียูนิตประมาณเกือบเกือบสี่ร้อย แล้วก็จะมีห้อง สอง ชั้นให้เลือกด้วย ถ้าใครที่อยากจะไปเกษตรก็ดี หรือว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงชานเมืองก็ดีก็สามารถเลือกที่นี่ได้ ตอนนี้เป็นคอนโดใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็กำลังก่อสร้างอยู่จ้าแม่สำหรับราคาของโครงการนี้ก็จะเริ่มต้นกันที่ สามจุดสอง ล้านบาท ถ้าใครที่ชอบเดินทางใกล้ๆ ชอบชมวิวสวยๆ ด้านบนก็มาเลือกที่นี่กันได้เลย นี่แค่อันดับสิบนะ <laughs> มาเลยจ้าสำหรับอันดับที่ เก้า ก็จะมีชื่อว่า วันเดอร์ เกษตร ซึ่ง วันเดอร์ เกษตรเนี่ยเป็นคอนโดใหม่ที่อยู่ทางฝั่งงาม ฝั่งนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีคอนโดเปิดสักเท่าไหร่ แล้วก็ที่เนี่ยก็จะเป็นคอนโดประมาณ mid-rise นะ โครงการใหญ่มาก แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปดเก้า เท่านั้น ความเลิศคือส่วนกลางของเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเวอร์ไม่ไหวแม่ แล้วก็ตัวห้องก็จะมีหลากหลายให้เลือกตั้งแต่สตูดิโอไปจนถึงห้องใหญ่ ถ้าใครที่อยากอยู่คอนโดเดินข้ามไปเกษตรได้ หรือว่าจะไปช็อปที่ฝั่งงาม ที่นี่ก็คือตอบโจทย์บ่ไหวเลยแม่ ไปต้องไปซื้อ มา <laughs> คืออะไรวะเนี่ย มาถึงอันดับที่แปดกันจ้ากับโครงการเก่าเล่าใหม่ เคนชิงตันพหลเกษตรนั่นเอง ซึ่งโครงการเนี้ยถ้าใครที่คุ้นเคยกันเขาเป็นแบรนด์ในตำนานของทางออริจินเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีทำที่ไหนแล้วสำหรับที่ตัวเกษตรเนี่ยเขาจะอยู่ทางฝั่งพหลนะ เป็นพหลขาเข้าก็จะใกล้กับตัวรถไฟฟ้าสถานีกรมป่าไม้ ก็เดินทางเข้ามอเกษตร หรือว่าจะไปแยกเกษตรก็ไม่ไกล ที่นี่ก็จะเป็นคอนโดยูนิตเบาๆ สองร้อย กว่าๆ ส่วนกลางก็จะเป็นส่วนกลางแบบพื้นฐาน มีสระว่ายน้ำ มีสวนสไตล์อังกฤษเอยอะไรเอย ห้องก็ยังใหญ่อยู่ ยังถือว่าเป็นคอนโดที่แบบว่ามีมีความกลางเก่ากลางใหม่ ห้องไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร สำหรับราคาของเคนชิงตันเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่ง แต่ว่าเป็นราคา resale นะ ก็สามารถไปหาดูตามเว็บไซต์ได้เลย ไป มาถึงอันดับที่เจ็ดกันแล้วจ้าเหนื่อยเหลือเกิน โครงการนี้ก็มีชื่อว่าไนท์บริดจ์เกษตรโซไซตี้นะ ถ้าใครชอบคอนโด tier บนหรูห้องสองชั้นที่นี่คือตอบโจทย์มาก ตัวโครงการก็จะอยู่ใกล้แยกเกษตรอยู่ติดฝั่งถนนพหลโยธิน แล้วก็ข้างบนอ่ะตึกเขาว่าเป็นสามชั้น ไม่ใช่สามชั้นสามอาคารเรียงกัน คล้ายๆกับตึกมารีนาในในสิงคโปร์อลังการมาก แล้วก็จะมีห้องสองชั้นที่เพดานสูงกว่า สี่จุดสอง เมตร ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นคนที่ชอบคอนโดส่วนกลางอ่ะอยู่ข้างบนชมวิวชมเอยอ่ะที่เนี่ยเหมาะมากหรูมาก ราคาเบาๆ ราคานิสิต <laughs> เริ่มต้นกันที่ สามจุดหกห้า ล้านบาทจ้ะแม่ ยังมีห้องเหลืออยู่ไปเลือกซื้อกันได้เลย มาเดินทางใกล้จะครึ่งทางแล้ว รู้สึกเหนื่อยมากแม่ อันดับต่อมาจะเป็นคอนโดจากชีวาไทยที่มีชื่อว่ามิติ ชีวาเกษตรสเตชั่นจ้า ผู้มาก่อนการก่อน บี ที เอส เกษตรเลยสำหรับที่นี่ก็จะเป็นคอนโดหรูหรานิดหน่อยยูนิตเบาๆ สองร้อย กรุบๆ ห้องใหญ่เริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ก็จะเป็นคอนโดที่สำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนิดนึง ราคาล่าสุดของเขาเนี่ยเริ่มต้นไปแรงอยู่อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ ล้านบาท ถ้าใครที่ไม่ชอบความจอแจ ชอบแบบอุ้ยเบากรุบสวยๆ อยู่เกษตรที่เนี่ยก็คือเหมาะมาก ตัวโครงการก็จะตั้งอยู่เส้นประดิษฐ์มนูญธรรม สามารถเดินมาแยกเกษตรได้แบบนิดเดียวแม่นิดเดียวจริงอ่ะไปต่อได้ค่ะ มาที่อันดับที่ห้าแล้วจ้า เราจะมา move กันต่อที่คอนโดเดอะมูฟเกษตร อันนี้ขอพูดถึงเยอะนิดนึง เพราะว่าคุณเคยรักใคร่กันดี ที่ The Move เนี่ยเขาก็จะเป็นแบรนด์ใหม่ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วของทางแสนสิรินะ จะเป็นคอนโด segment economy อันดับแรกของแบบเขาเรียก economy ครั้งแรกของทางแสนสิริเลย ซึ่ง The Move เกษตรเนี่ยก็จะอยู่ตรงถนนงาม แต่ว่าเข้าไปในซอยนิดหน่อย คือมันใกล้เกษตรมากเนี่ยเคยอยู่เกษตรมาก่อนใช่ไหม สามารถเดินข้ามถนนแล้วเข้ามอเกษตร หรือเดินไปแยกเกษตรก็ไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่ โดยที่นี่ก็จะเป็นคอนโด low rise ก็ยูนิตประมาณ สามร้อย กว่าๆห้องเนี่ยก็จะเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางเมตร ก็จะเป็นห้องแบบสตูดิโอ แล้วก็สมัยที่เปิด sales gallery ใหม่ๆอ่ะมีการแต่งให้แบบว่าสองเตียงด้วยนะ แบบถ้าใครจะมาหารกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย ก็แบบว่าหารได้เลย แต่ตอนนี้คือโครงการโซเอาไปแล้วเรียบร้อยสำหรับราคา resale เนี่ยรู้สึกจะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท ถ้าใครที่มองหาคอนโดที่ ซื้อให้ลูกให้หลานอยู่เอยลงทุนเอยเนี่ยบอกเลยว่าที่เนี่ยเหมาะมาก ตอนนี้กำลังสร้างอยู่แม่ ไปค่ะ มาถึงอันดับที่สี่กันแล้วจ้า กับโครงการ The Selected เกษตร สะพานควาย มาถึงอันดับที่สี่กันแล้วจ้า กับโครงการจากลุมพินีกันบ้าง ที่นี่มีชื่อว่าโครงการ The Selected เกษตรงามวงวาน เพราะว่าเป็นคอนโดที่อยู่เกษตร แล้วก็ติดกับถนนงามวงวานนั่นเอง ซึ่งถ้าสมมติว่าเด็กเกษตรอยู่แถวนั้นเนี่ยก็จะสามารถใช้ประตูงามสามเดินทางเข้ามอได้เลย และไม่ได้มีแค่มอเกษตรเท่านั้นนะ ตรงนั้นก็จะมีทั้งโรงพยาบาลวิภา แล้วก็มีท็อป เรียกได้ว่าแบบว่าอยู่กินอยู่สบายรักษาอะไรก็เดินไปรักษาได้เลยอะไรเงี้ยราคา resale เขาจะเริ่มต้นที่ สามจุดห้า กว่าๆ สมัยเปิดตัวนี่คือขายหมดคือเร็วมาก สำหรับที่นี่เนี่ยห้องก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะ ก็อยู่อาศัยได้แบบสบายๆ เป็นห้องแบบหนึ่งห้องนอน ราคา resale ก็จะอยู่ที่ สามจุดหกห้า ล้านบาท ถ้าใครที่ชอบคอนโดที่อาจจะไม่ได้ชิดแยกเกษตรมาก แต่เดินไปได้แบบว่าไม่ค่อยจอแจก็มาเลือกที่นี่ได้เลย ลุมพินีเขาแบบดีเลิศอรังปังปุอยู่แล้วแม่ มาถึงอันดับที่สามกันแล้วจ้า กับโครงการที่อยู่มานานก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า กับโครงการ แชปเตอร์วัน เดอะ แคมปัส เกษตรนั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้เขาก็มาจากพฤกษาเรียลเอสเตทจ้า บอกเลยว่าอันนี้คือเดินผ่านสมัยที่เขาก่อสร้างเว้ย ก็งงว่าเขาทำอะไรกัน อ๋อมันชีเป็นคอนโด เป็นคอนโด low rise ที่เหมือนแบบว่าเปิดมาเพื่อเอาใจนิสิตโดยเฉพาะ คืออยู่มานานมากตั้งแต่ยังไม่มีรถไฟฟ้าข้างในอ่ะเป็นแบบอาคาร low rise ล้อมรอบ แล้วก็แบบมีคอร์ตตรงกลางอะไรเงี้ย คือเหมือนอาณาจักรเลยเว้ย สำหรับห้องเนี่ยก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบสาม ตารางเมตร ราคา resale อยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ล้านบาท ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้ชอบคอนโดใหม่ ไม่ชอบคอนโดเก่ากลางๆ อันนี้คือเหมาะมาก แล้วคือหน้าซอยอ่ะของกินเยอะมาก ไส้เป็ดอร่อยมาก คืออยากให้ไปกินจริงๆ สบาย ไป ถ้าใครชอบไปเลย ไปต่อกันที่อันดับสองเลยจ้า กับโครงการ พรีมิโอ เวโท นั่นเอง ซึ่งโครงการนี้เดินผ่านอีกสมัยเรียน เป็นโครงการคอนโด high-rise ที่อยู่ติดถนนงามเลย อยู่ซอยเดียวกับเดอะมูฟ แต่เดอะมูฟอยู่ข้างใน นางอยู่ข้างนอก ซึ่งเมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นที่ดินของปั๊ม แล้ววันดีคืนดีก็ทุบปั๊มไป แล้วก็แบบ เฮ้ย มันจะเป็นอะไรวะ อ๋อ เป็นคอนโด ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครซื้อตั้งแต่ก่อนที่แบบว่าสมัยก่อนการอ่ะ คือได้กำไรดีมาก เพราะค่าเช่าตอนเนี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะเป็นห้องแบบสตูดิโอ ยี่สิบหก ตารางเมตร ส่วนราคาขายเนี่ยเริ่มต้นที่ สามจุดห้า ล้านบาท ก็จะเป็นห้องแต่ ยี่สิบหก ไล่ไปจนถึงห้องใหญ่ สามสิบแปด ตารางเมตรเลย ถ้าใครที่ชอบคอนโดที่เดินเข้าเกษตรก็ได้ เดินไปแยกเกษตรก็ดี ข้างหน้ามีเซเว่น มีคาเฟ่ บอกเลยว่าที่เนี่ยตอบโจทย์มาก และยูนิตก็ไม่เยอะด้วย ประมาณนี้จ้า บอกเลยว่าคอนโดเนี่ยก็คือสมมงอันดับสองครองใจดิฉันมาก เพราะดิฉันเห็นนางตั้งแต่ยังเป็นเมี่ยงแบบว่ายังเป็นปั๊ม แล้ววันนี้คืนนี้ก็มาเป็นคอนโด อันดับที่หนึ่งจ้า บอกเลยว่าสมมงเวอร์ไม่ไหวสำหรับศุภาลัยปาร์คแยกเกษตรนั่นเอง ซึ่งที่เนี่ยบอกเลยว่ามีประวัติ <laughs> ยาวนานมากอยู่ตั้งแต่สมัยแยกเกษตรยังเป็นเมี่ยงใช้คำว่ายังเป็นเมี่ยงจริงๆ เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะคือไม่มีรถไฟฟ้าเลยแต่ชีมาก่อนการแล้วมาก่อนเพื่อน ซึ่งที่เนี่ยก็เป็นโครงการจากศุภาลัยนั่นเอง เป็นโครงการคอนโด high-rise ที่แบบยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรคู่แยกเกษตรมาช้านานมาก ห้องอ่ะก็จะเริ่มต้นกันที่ สามสิบห้า ตารางเมตร เห็นไหมว่าคอนโดที่เก่าสมัยปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด อย่างเงี้ยห้องมันจะใหญ่ไม่เหมือนคอนโดปัจจุบันนะ ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบ layout ที่ไม่ได้อะไรมาก แบบว่าอยู่ได้สบายๆห้องใหญ่ส่วนกลางไม่ได้หวือหวา บอกเลยว่าที่เนี่ยคือตอบโจทย์มาก เด็กเกษตรคนทำงานคืออยู่โคตรเยอะ แล้วก็ราคาดีมาก เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเท่านั้น resale นะ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ถ้าใครที่มองหาคอนโดที่มามอเกษตรแยกเกษตรมาขึ้น บี ที เอส สบายๆ ก็ที่นี่เหมาะมาก และข้างในซอยเขาก็คือมีของกินเยอะมาก เพิ่งไปทำซอยยิกมา ก็ <laughs> ขอฝากซอยยิกไปด้วยเลยแม่ ก็สมว้าย อ่ะห้าสี่สามสองแล้วก็บอกว่าข้างหลังโครงการอ่ะก็มีพหลสามสี่ซึ่งซอยนี้ก็มีของกินเยอะเหมือนกันซึ่งเป็น community ย่อมๆมีของกินเยอะมากแล้วก็มีนิสิตคนทำงานอะไรเงี้ยอยู่เยอะมากถ้าใครชอบคอนโดที่ครบครันสามารถมาแยกเกษตรได้ขึ้น บี ที เอส ได้ราคาเบาๆห้องใหญ่คือที่เนี้ยสมมงจริงๆแม่เอาอันดับที่หนึ่งไปเลย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสิบโครงการขวัญใจชาวเกษตรโดยคนเกษตรกันเองบอกเลยว่าแต่ละโครงการเนี่ยก็มีดีแล้วก็ราคาแตกต่างกันไปชอบโครงการไหนก็ไปเลือกซื้อหากันได้ใครอยู่โครงการไหนแอบกระซิบมาได้หรือจะให้เรารีวิวสอบถามอะไรก็ทักมาได้เลยครั้งหน้า NewbTop สิบ จะมาพร้อมหัวข้อใดจะพาไปดูคอนโดไหนก็อย่าลืมติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าเหนื่อยและหิวข้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนก็มาติดตามกันบ๊ายบาย